พี่บอยมองว่าแอนทองอยู่ในจุดที่ไม่ต้องมาสร้างภาพอะไรแล้ว ความดังนี่ติดลมบน แต่ที่ทำเพราะคำว่าน้ำใจจริงๆนะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปถามว่าทำไมแอนทองถึงหันมาช่วยเกษตรกร อันนี้พี่บอยไม่ได้คุยกับแอนนะ แต่ว่าพี่บอยเชื่อมโยงจากที่รู้จักแอนทองประสมมานาน แอนทองเนี่ยเกิดมาในชุมชนแออัดหนองแขม ช่วงโควิดเนี่ยเขาก็เคยเอาข้าวไปแจกคนจนหรือคนยากไร้บริเวณหนองแขมพุทธมณฑลเขาก็บอกว่าบ้านเกิดของแอนทองประสมเนี่ยเกิดจากกองขยะแถวหนองแขม หรือแอนเนี่ยช่วยคุณยายซึ่งเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เด็กด้วยการเก็บผักขาย เพราะฉะนั้นแอนจึงเข้าใจสัมผัสความทุกข์ของคนไม่มีกิน หรือคนที่ทำการเกษตรแล้วเข้าใจหัวอกได้ดี เพราะแอนเคยเป็นเด็กเก็บผักให้คุณยาย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่แปลกเลยพอเราย้อนไปดูประวัติแอนทอง แล้วเราจึงชัดเจนว่าแอนทองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองตระหนักรู้โดยที่ไม่ต้องบอกเลย เพราะเป็นคนที่ทุกข์มาแบบเดียวกัน น้ำใจที่แอนทำมันคือรอยยิ้มที่พี่บอยสัมผัสได้ พี่บอยเชื่อว่าน้ำใจที่แม้ว่าเราไม่ได้เป็นคนบริจาค แต่แอนทำเราเห็นข่าวนี้เรามีความสุข และเราก็ภูมิใจที่เรารักที่เราศรัทธานางเอกคนนี้ที่ชื่อแอนทองประสม นี่คือเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง